เขาอยากให้คุณเป็นแฟนในใจเขาใจแทบจะขาดแล้ว รู้สึกแบบอยากให้คุณเป็นแฟนอ่ะอยากได้คุณเป็นแฟนใจจะขาดแล้วไอ้ความที่คุณรักอิสระ คุณเห็นไหม คุณเป็นคนที่รักอิสระมากเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เป็นคนที่คิดบวกเป็นคนสดใสร่าเริง ชอบทำอะไรใหม่ๆชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบแบบไปต่างประเทศหรือชอบไปต่างจังหวัดชอบเดินทางไปนั่นไปนี่หรือไปร้านอาหารไปท่องเที่ยวไปกินอาหารใหม่ๆไอ้ความแบบอิสระนี่แหละ ความสดใสความร่าเริงของคุณมันดึงดูดให้เขาอยากได้คุณมาเป็นแฟนใจแทบจะขาดแล้วจ้ะ คุณเป็นคนที่ไม่ตามเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ไล่ตามเขาเมื่อก่อนคุณอาจจะตามเขาก็จริงแต่ปัจจุบันนี้แม่หมอเห็นถึงการที่คุณกลับมารักตัวเองแล้วคุณก็โฟกัสในสิ่งที่คุณควรจะทำเช่นในเรื่องของการทำงานในการพัฒนาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เวลาว่างไปท่องเที่ยวค่ะ นี่คือการเดินทางการท่องเที่ยวเห็นไหมต่างประเทศอะไรได้หมดเลยต่างภาษา แล้วเนี่ย เออมันทำให้เขาเนี่ยอยากแบบว่าเดินทางมาหาคุณ อยากมาพูด เออมาขายขนมจีบ ยังไงเดีย อยากแบบเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอมองเห็นถึงที่เขาอยากพยายามทำอะไรมันมากกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบดูนิ่งๆไม่พยายามไม่ทำอะไรเลยดูนิ่งดูดูเฉยชาดูเย็นชาคุณมาก มันเลยทำให้คุณคิดว่าเอ้า เขาไม่ได้รักฉันหรอเขาไม่ได้ชอบฉันหรอเหมือนที่ฉันชอบเขาหรอโอเคถ้าเธอไม่ชอบฉันถ้าฉันคิดไปเองฉันก็ไม่อยากเจ็บเหมือนกันฉันก็เลยต้อง ขออนุญาตกลับมารักตัวเองแล้วก็ถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วคุณก็มาโฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นหลัก มันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณหายไปไหน คุณไม่สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนคุณมีคนอื่นเหรอคุณลืมเขาเลยเหรอคุณจะตัดใจจากเขาได้จริงๆแล้วเหรอมันเลยทำให้เขาแบบอยากเข้ามาขายขนมจีบอยากเข้ามามอบความรักให้คุณอยากกลับมาทำให้คุณตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่ง แม่หมอเห็นถึงการไล่ล่าการตามมาหาเราอะการตามมาพูดคุยการตามมาแบบอกเอาใจเรามากขึ้นแล้วก็มีการทำอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนกว่าเมื่อก่อนจากที่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ทำอะไรเลยนะเขานิ่งจริง ส่วนตัวเราเองน่ะเราค่อนข้างจะแบบว่าโฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นหลักเนาะการหาเงินการทำงานนะคะการแก้ปัญหาสิ่งรอบข้างที่ควรจะแก้เออกลับมาโฟกัสตัวเอง แล้วก็ช่วงนี้เขามองว่าความรักน่ะมันมันยังสามารถไปกันต่อได้เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่า คุณเป็นคนที่หาเงินด้วยตัวเองเป็นคนที่รักเขาจริงๆน่ะไม่ได้เข้าหาเขาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างเหมือนที่คนอื่นๆที่เขาเคยเจอคนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเข้าหาเขาด้วยเออผลประโยชน์อะไรบางอย่างมันเลยทำให้เขาค่อนข้างจะแบบว่าไว้ใจคนคนใหม่ๆคนแปลกหน้าคนใหม่ๆได้ค่อนข้างยาก เออนั่นเลยเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่าที่ทำให้คุณเข้าถึงเขายากอะไรแบบเนี้ยเพราะเขาเคยเจออดีตมีอดีตที่ไม่ดี เออแต่ว่าตอนเนี้ยเขารู้เลยนะว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะคะเป็นคนที่ดีแล้วก็เข้าหาเขาด้วยความรักที่แท้จริงค่ะไม่ได้ไม่ได้เข้ามาด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างเลยเหมือนที่เขากำลังคิดตอนแรกๆหรือการตัดสินใจของเขาที่เขาตัดสินคุณไปแล้วทั้งที่ไม่ได้รู้จักคุณจริงๆ ชาวกองนี้แม่หมอมองเห็นว่ามันถึง เวลานะคะที่คุณโอ้โหจะได้สละโสดกันเลยนะ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมารอบนี้เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองอ่ะความเก่งความไฮโซความเซ็กซี่เห็นไหมความเพียบพร้อมทุกอย่างของคุณความจิตใจดีรักธรรมชาติเรียบง่ายสบายๆแต่รวยค่ะ ความเรียบง่ายของคุณแต่คุณมีพร้อมทุกอย่างเลยตรงเนี้ยมันทำให้เขาแบบอยากครอบครองคุณอ่ะมันดึงดูดเขามากๆและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองแล้วก็ขอคุณเป็นแฟนเร็วๆนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ แล้ววันที่แปดมิถุนาคมนี้แม่หมอมีการจัดพิธีกรรมบูชาไฟเนาะเป็นการขอพรจากพระศิวะพระพิฆเนศพระเมฆลักษมีองค์เทพต่างๆในสายยานของฮินดูประเทศอินเดีย เพราะว่ามีพระพราหมณ์เนาะจากประเทศอินเดียโดยตรงที่เขามาทำพิธีกรรมให้แม่หมอที่สำนักของแม่หมอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะอยากมูยังไงให้ปังมูยังไงให้เลิศมูยังไงให้ความรักมันดีมันดีแล้วมันดีหนักกว่าเดิมเปิดดวงชื่อเสียงกิตติยศเปิดดวงของเรื่องของการงานการเงินให้มันปังให้มันดีกว่านี้ต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะในการ พิธีกรรมบูชาไฟเนาะเป็นพิธีกรรมของสายยานของพระพิฆเนศพระแม่สมีเนาะองค์เทพต่างๆนะซึ่งในทางศาสตร์ของฮินดูนะพราหมณ์ก็จะมีความเชื่อว่าการที่เราบูชาไฟเนี่ยจะเป็นการแบบว่าให้องค์เทพนะคะตรงกลางของสวงสวรรค์นะคะให้เข้ามาอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งของดวงชะตาของเราเพื่อเปิดดวงการเงินการงานการขอพรนะคะและจะเป็นการล้างคุณไสยมนต์ดำนะคะสิ่งอัปมงคลให้มันมอดไหม้ไปกับกองไฟนะคะแล้วก็ต่อด้วยการขอพรจากองค์เทพต่างๆเช่นพระศิวะก็จะให้ในเรื่องของการเงินการงานชื่อเสียงพระพิฆเนศก็จะให้ความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมพระแม่สมีก็จะให้ในเรื่องของการเงินความรักเพราะฉะนั้นใครอยากมีความรักปังการงานปังชื่อเสียงปังต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนี้กับแม่หมอได้เลยนะค่าครูถูกมากคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเราได้เข้าร่วมพิธีกรรมกับแม่หมอตัวเป็นๆและได้ดูพิธีกรรมที่คนจากประเทศอินเดียเนี่ยพราหมณ์เนี่ยเขาจะแบบทำพิธีกรรมยังไงบ้างแล้วแล้วเชื่อไหมว่าพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงที่พราหมณ์เขามีการเรียนการ ได้ศึกษาในทางนี้มาโดยตรง และมีมีวิชาอาคมที่แน่นหนา เพราะว่าแกมีประสบการณ์ที่ยาวนานมาก และแกบอกว่าการที่เราเข้าไปนั่งอยู่บนบริเวณกองไฟเนี่ยจะเป็นการฟังพระคัมภีร์ของแกที่แกสวดอัญเชิญเทพต่างๆ ได้ลงมาเป็นสักขีพยานเนาะให้เผาสิ่งอัปรีย์สิ่งอัปมงคลให้มันออกไปจากชีวิตของเราด้วย กองไฟแล้วก็เปิดท้ายด้วยการแบบเปิดความเป็นสิริมงคลมูความเป็นเสน่ห์นะเมตตาชื่อเสียงเกียรติยศมูเป็นการแบบเปิดดวงเรื่องเนื้อคู่เรื่องความรักโอ้โหให้ทุกคนได้สมหวัง เพราะฉะนั้นใครที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถฝากรายชื่อออนไลน์กับแม่หมอได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถจองคิวได้เลยนะ ตอนนี้คนเข้ามาจองกันเยอะมากนะคะ รีบจองได้เลยก่อนที่มันจะเต็มนะคะ